Audio Jungle.
เจ้าหน้าที่ทหารจากกองรักษาความสงบที่สองกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารม้าที่สิบสามกองพลทหารม้าที่หนึ่งซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบลิงตัวหนึ่งซึ่งมีลักษณะหิวโซกำลังแอบกินมะม่วงสุกอยู่บริเวณใต้ต้นมะม่วงใหญ่ก่อนที่จะตกใจผู้คนกระโจนหนีขึ้นกระโจนหนีขึ้นกอไผ่และหายเข้าไปในสวนป่ารกทึบในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์จึงเดินทางไปตรวจสอบพบกับนายประสิทธิ์เพ็งคงอายุเจ็ดสิบปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่เจ็ดตำบลหนองไผ่พร้อมกับเพื่อนบ้านกำลังช่วยกันเดินตามหาลิงตัวดังกล่าวและเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังถางหญ้าอยู่แถวข้างบ้านโดยมีหลานสะใภ้ทำกับข้าวอยู่ด้านหลังได้ตะโกนบอกว่ามีลิงตัวหนึ่งกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ใต้ต้นมะม่วงซึ่งตอนแรกตนคิดว่าเพื่อนบ้านนำหลานไปเดินเล่นที่สวนและหามะม่วงสุกกินจึงตะโกนบอกเพื่อนบ้านว่าระวังยุงจะกัดหลานนะก่อนที่เพื่อนบ้านจะบอกว่าไม่ใช่หลานจึงเดินไปดูใกล้ๆพบว่าเป็นลิงจริงๆลักษณะหน้าอกสีขาวลำตัวสีน้ำตาลอ่อนกำลังนั่งกินมะม่วงสุกอย่างหิวโหยเมื่อตนเดินเข้าไปใกล้ลิงตัวดังกล่าวก็เกิดตกใจวิ่งหนีขึ้นไปบนกอไผ่และกระโจนหนีเข้าไปในสวนป่าที่รกทึบในพื้นที่กว่าสิบไร่จึงรีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันและทหารได้รับทราบก่อนมาร่วมตรวจสอบดังกล่าวด้านนายประทวนโตไกรรักกำนันตำบลหนองไผ่กล่าวว่าเมื่อได้รับแจ้งจากชาวบ้านจึงรีบลงพื้นที่มาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารแต่พบเพียงร่องรอยผลมะม่วงสุกที่ลิงกินหลงเหลือไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ลูกโดยที่ลิงตัวนี้ไม่ได้แสดงอาการดุร้ายมีเพียงอาการหิวโซเท่านั้นเบื้องต้นจึงได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านในพื้นที่และข้างเคียงดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดหวั่นได้รับอันตรายถูกลิงทำร้ายหรือหากใครพบเห็นลิงตัวดังกล่าวก็ไม่ควรที่จะทำร้ายและให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ได้รับทราบทันที